สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันกับหน่วยที่สองแล้วนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเรา ในบทนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเรา มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น เด็กๆจะได้รู้จักความหมายของสิ่งมีชีวิต และความหมายของสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า รอบตัวเรามีสิ่งต่างๆเช่น โต๊ะเก้าอี้ต้นไม้ห้องน้ำสนามหญ้า ซึ่งสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรารวมเรียกว่าสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติหมายถึง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีทั้งสิ่งที่จับต้องได้และสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มีทั้งสิ่งที่มองเห็นกับ สิ่งที่มองไม่เห็น รอบๆตัวเราก็มีสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติอยู่มากมาย ในสนามหญ้าหน้าบ้าน มีสัตว์ต่างๆที่ไม่มีใครต้องเลี้ยงดูเช่นมดผีเสื้อ ต้นไม้ บางชนิดก็ไม่มีใครปลูกเช่นต้นหญ้า ในบ้านของเราก็มีสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเช่นยุงจิ้งจก อากาศเป็นต้น สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติแบ่งออกเป็นสองประเภทคือสิ่งที่มีชีวิต เป็นพวกที่กินอาหารได้หายใจได้ มีการเจริญเติบโต มีเกิดแล้วตายได้แก่ สัตว์และพืช สิ่งที่ไม่มีชีวิต เป็นพวกที่ไม่กินอาหารไม่หายใจ ไม่เจริญเติบโตเช่น ดิน หิน แม่น้ำ ภูเขา อากาศ แสงแดดเป็นต้น สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น หมายถึง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากการสร้างของมนุษย์ เพื่อการดำเนินชีวิตเพื่อความสะดวกสบายและประโยชน์ในด้านต่างๆเช่นโรงเรียน เป็นสถานที่ให้ความรู้แก่นักเรียน สะพานลอยสร้างขึ้นเพื่อการเดินข้ามถนนเป็นต้น ดังนั้นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราจึงมีทั้งสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งสองอย่าง จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องร่วมมือกัน เพื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมนั้นได้ยาวนาน
จบไปแล้วนะคะ คลิปเรื่องสิ่งต่างๆรอบตัว ตอนนี้นะคะเด็กๆจะเข้าใจแล้วว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตหมายถึงอะไร เรามาลองทบทวนกันนะคะ สิ่งมีชีวิตจะต้องเป็นยังไงบ้างคะ หนึ่ง หายใจได้ และ สอง กินอาหารได้ สาม เจริญเติบโตได้ ถูกไหมคะ และสิ่งไม่มีชีวิตล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง หนึ่ง ไม่หายใจ สอง ไม่กินอาหารอยู่แล้ว และ สาม เจริญเติบโตได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเด็กๆไปเพียงเท่านี้ก่อน ฝากเด็กๆทบทวนเนื้อหาอยู่เป็นประจำนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย